สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม KRITXZEED อีกครั้งเราอยู่กันในเกม Zuma Deluxe นะครับ เรียกว่าเกมนี้คือเก่าเหมือนกันนะ จำได้ว่าเก่ามากเหมือนกันอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ก็ มันเหมือนแบบแนวมาค้นพบอ่า อารยธรรมสิ่งก่อสร้างโบราณนะฮะ แต่จริงๆแล้วเกมมันคือแนวแบบเหมือนยิง ยิงสีลูกแก้วอะอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูแล้วกันนะ เราชื่อ น้องคิตตี้แล้วกันนะ น้องคิตตี้นะครับ โอเคผม Adventure จัดไป นะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่ม play ดีกว่า อ๋อ จะเป็นการ shoot บอลครับ อย่างนี้เห็นไหม ก็คือ shoot ไอ้ลูกแก้วกลมๆเนี่ย ลูกบอลนะครับ ตามสี นะครับผมไปสะสมแล้วก็ถ้าครบอย่างน้อยเท่าไหร่สามอันปะ สามอันสี่อันเนี่ยก็จะยิงได้เนาะนะครับ เราสามารถ swap ลูกบอลได้คือเปลี่ยนได้นะครับ โดยการคลิกขวา ยิงเหรียญเพื่อเก็บ point เนาะนะครับผม แล้วก็อย่าให้ลูกบอลเนี่ยมันลงไปที่ตัว หัวกะโหลกเนาะเป็นยังไงลองมาดูกันดีกว่ามา zuma เลเวลหนึ่งขีดหนึ่ง หัวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น อืมโอเคครับ อ๋อถ้ามันมีไอ้นี่มามันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะใช่ไหม โอเค เหลือง แล้วผมจะไปเก็บเหรียญเมื่อกี้ยังไงเนี่ย สีแดงเหรออันนี้ก่อนเหลือง แดง แดง เหลือง ฟ้าโอเค ปึ๊บ เอ้ย เอ้ยมันรอดได้มันรอดได้ โอเคผมว่ายัง easy อยู่ อืมแล้วมันจะคิดตามระยะทางใช่ไหม ได้อยู่ครับ เลเวลหนึ่งขีดขีดสองหัว โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคมาให้หนู พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะโอ้แดงเอ้ยมันติดอ่ะเมื่อกี้ ใจเย็นนะโอ้โอ้โอ้โหต้องรอต้องรอมันแบบ เดี๋ยวก่อนโอเค ยิงเขียวดักไว้ก่อนแดง เขียว แดงครับเราจากนี้เอ้ย อุ้ย slow ball เหรอ โอเคเยี่ยม อุ้ย เดี๋ยวดิใจเย็นพี่น้องอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรวมอย่าเพิ่งรวม โอเค ได้อยู่ เหลือง อันนี้แดงครับ accuracy ball อ๋อ เพิ่มอะไร อ๋อ เพิ่มความแม่น โอเค ฟ้า แดงใช่ไหม โอ้ อึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ย โอ้โห ของจริง มันก็มันดีนะ มันก็แบบ ว้า เห็น zuma เลเวลหนึ่งขีดสาม โห มาครับ เราจัดเขียวกันเลย เขียว เขียว เหลืองปุ๊บ เขียวครับ เราปิด เอ้ย ปิดตัวนี้ก่อน ไม่จำเป็นต้องสวบนะ จัดเขียว เหลือง เหลือง เฮ้ย น้ำเงิน เขียว ฟ้า เอาละ เราสะสมก่อน เอาแบบ บึ้มบั้มทีเดียวเนี่ย ปึ๊บ อืม อันนี้ก่อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะไอ้หนู เหลือง เขียว โอ้ย ผิด ยิงผิด ยิงผิด โอเคครับ แดง เหลือง อือหือ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ปึ๊บ ปึ๊บ สู้มา อันนี้เหลืองผม อันนี้ไว้ก่อนแดง โอเค แล้วบึ้ม ปึ๊บ เขียว โอเค ได้อยู่ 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 ว้าว ว้าว เรียบร้อย พี่สาว zuma ยาวไปเลยครับ หนึ่งขีดสี่มา โอ้โห แดง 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 โอ้โห ใจเย็น โอ โอเค เหลือง แดงผมกินตรงนี้แล้วกัน อันนี้ เอ้ย โอ้โห มัน โอเคครับ เดี๋ยวแดงเรามานี่ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ยิงฟ้า เขียว เหลือง ปึ๊บ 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 ฟ้าอยู่นี่ โอเค อืม เกือบแล้วเมื่อกี้ สีฟ้าครับ โอเค แดง เหลือง zuma โอเค อีกนิดนึง บึ้ม เยี่ยม เหลืองอยู่ไหน เหลืองอยู่นี่ โอเค ฟ้า ไป เขียวบึ้มต่อ อุ้ย อืม มัน มันถอย มันถอย โอเค นั่น ยิงผิดรูอีก ใจเย็นนะ แดงอยู่นี่ โอเค ฟ้า เขียว เหลือง แดง เขียว ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม อีกับ zuma ยังพอไหวอยู่นะฮะ มาหนึ่งห้าโอ้ยมีสองรูเหรอ ไต่แล้วโอ้โหไต่แล้ว ไต่แล้วไต่แล้วไต่แล้ว เหลือง เขียว ฟ้าเอาเหลืองแล้วกันฟ้า ไป เขียวฟ้าอันนี้แดงครับ โอเคฟ้า แดง เหลือง ปึ๊บโอเค บึ้มไปเลยลูกบึ้มบึ้ม แดงบึ้ม ฟ้า โอเคเขียว เขียว อันนี้ อันนี้ โอ้โหโหเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นนะ ย้อนก่อนย้อนก่อนเออย้อนไปย้อนไป โอเค เฮ้ยมันใกล้แล้วทุกคน ใจเย็นนะ สลับสีไหมโอเค เหลือง เหลืองเหลือง เหลืองแดงโอ้โหโอ้โห ทุกคนต้องใจเย็นนะครับเราต้องผ่านวิกฤตนี้ ฟ้า โอเค เหลือง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้เปลี่ยนสีไม่ได้ด้วย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เขียว ฟ้า โอ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้วืมก่อนวืมก่อนวืมก่อน อืม โอเค ไปนี่เลยเขียว แดงไปนู่นก่อนโอเคครับ ย้อนไปย้อนไปย้อนไปเออย้อนไปย้อนไป โอเค แดง ฟ้า เขียว เหลืองเขียวแดง ฟ้าเหลือง แดงครับ โอเคแดงอีกทีนึง โอเคได้ accuracy มาแล้ว เขียวยิงเหลือง ฟ้า เยี่ยม ปึ๊บฟ้าหยุดเวลาป่ะใช่ไหมถอยหยุดเวลา เอาให้หมด นี่แน่ นี่แน่ เขียว เหลือง เขียว แดง เขียว แดง ฟ้า เขียว โอ้ย ยิงผิดอ่ะ เอามาเอามาเอามา โอเค เขียว เขียว แดง ปึ๊บ ฟ้า เขียว เหลือง ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ย โอ้นี่เลเวล เลเวลหนึ่งขีดห้าเองนะเนี่ย stage clear เหรอครับ stage หนึ่ง complete อ๋อ หนึ่ง stage มีห้าด่านใช่ไหม ไหนลองด่านสองสิ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นนะ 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 โอ้ มันเปลี่ยนสีไม่ได้ด้วย ไม่มีสีเปลี่ยน อ่า คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำต่อนะครับ ก็คือเกมก็ประมาณนี้แหละ ก็คือยิง ยิงไปเรื่อยๆเนาะนะครับ แต่แค่มันจะมีความมันตรงแบบ มีเอฟเฟกต์ต่างๆเนาะนะครับ โอ้บึ้มไป บึ้มไป บึ้มไป ปึ๊บ โห แดง สีฟ้ามา โอเค ฟ้ามา แดง แดง เขียวก่อน จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมทุกคนครับ ทุกคนว่ารอดไหม มันเริ่มเยอะแล้วอะ มันเริ่มเยอะแล้ว เราต้องเอาที่มันใกล้ๆนี้ก่อน โอเค เหลืองไป เออ นั่นแหละ ไป แดง เขียว บึ้ม เออ ผมจะเคลียร์ เคลียร์ตรงนี้ก่อน ฟึบ ฟึบ เขียว ฟึบ ฟ้า ฟ้า เอ้ย อื้อหือ แม่งบึ้มต่อ โอ้โห แล้วขั้น ขั้นกันผิดเหลือเกิน แดง เขียว ฟ้า แดง เหลือง เขียว บึ้ม เออ นั่นแหละ สวยงาม ฟูเยี่ยมยอด ฮิกา zuma โอ้ มีรอดด้วย มีรอด มีรอดใต้ดินด้วย โอ้โห ใจเย็นนะ โอเค กินให้หมด กินให้หมด เออ นั่นแหละ มาครับ ตอนนี้เรามาด้วยความเกลี้ยวกล่อม เกลี้ยวกล่อม เกลี้ยวกล่อม ไป เออ นั่นแหละ มา พี่จะกินให้หมดไอ้หนู เฮ้ย มองไม่เห็น ไปครับ ยิง เขียวบึ้ม easy อินกับ zuma โอ้มีหัวใจสามมีกบกบคืออะไรหัวใจเราว่าสามดวง โอ้โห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  เฮ้ยจะหยุดทำไมเนี่ยมันจะชะงัก ชะงักผันพรื้นี่ ผันพรื้นี่ เขียวไปก่อนลูกแดง เขียวบึ้ม โอเคสวยงาม เยี่ยม สีฟ้าสีโอเหลือง เขียว ฟ้าเหลืองก่อน ปึ๊บฟ้าบึ้มโอเค แดง เขียวใช่ไหม บึ้ม บึ้มเหลืองก่อน อันนี้ แดง เขียวขอจัดการเขียว ฟ้าเหลืองเขียว โอ้โห เออนั่นแหละ อืม อย่าอยู่ดีๆก็หยุดสิลูก โอเค แดงไว้โอเคย้อนย้อนย้อน บึ้มไปก่อนสักนิดนึง บึ้มไปซะไอ้หนู พอแล้วตอนนี้เรามาด้วยความเกรี้ยวกราดนะฮะเรามาด้วยความเกรี้ยวกราด แดง แดง เอาตรงนู้นก่อน เหลืองเนี่ยบึ้มยาวๆเออนั่นแหละ ไปลูกฟ้า แดง ฟ้า เหลืองโอเคสวย ปึ๊บ เขียว แดง แดง ฟ้าเหลือง ปึ๊บเขียวปึ๊บปึ๊บ easy อินกา zuma ว้าวว้าวว้าวโอ้เบาลูกเบาเบา เบาเบา เบาเบา โอ้ยขออนุญาตเคลียร์พวกนี้ก่อนกัน อุ้ย อือหือ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะจ๊ะ โอเคเหลือง เขียว เหลือง เหลือง เขียวเหลือง แดง ฟ้าโอเคลงไป ปึ๊บเหลืองสักนิดนึง ฟ้าเหลืองเออย้อนย้อนไปย้อนไป ปึ๊บ แดง แดงก่อนเหลืองโอเค เออนั่นแหละ โอเคครับฟ้า เขียวไปลูกเขียว เขียว ฟ้าอ่าโอเคเหลือง แดงเหลือง เอาไปก่อน แดง แดง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไป เขียวตรงนี้ เขียวปลาย แดง แดง เหลือง อืม ลงไป ปึ๊บ อืม สวย สวย เออ นั่นแหละ ปึ๊บ ถอยครับ โอเค easy easy บึ้ม โอเค ว้าว มา สองห้า จะโหดแค่ไหน สองรูเนี่ย ผมว่าต้องผัดกันยิงงอ เนี่ย เนี่ย อันนี้มันมาคนละสายใช่ไหม โอเค ไปไป อืม เขียว เหลือง โอเค ฟ้า ปึ๊บ เขียว ปึ๊บ โอเค เหลือง เขียว ฟ้า ถอยไปก่อน เยี่ยม โอเค เขียว แดง แดง ปึ๊บ บึ้มไป ปึ๊บ บึ้มไป เฮ้ย มันมันอยู่เนี่ย เริ่มติดลมแล้วครับ ปึ๊บ โอเค ไปเขียว บึ้มก่อน เยี่ยม บึ้มอีกที อืม ทันพอดี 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 ย้อนไป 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 โอเค เหลืองแล้วเราไปเคลียร์นู้น ฟ้า ฟ้า ฟ้าเหลือง เอาเหลืองนี่ โอเค ปึ๊บ แดงนี่ ฟ้า เหลือง ฟ้า มันมีแต่ฟ้าเหลือง ฟ้าเหลืองที่เมืองทองนะจ๊ะ เลเวลสอง อ่า stage clear นะครับ complete เยี่ยม เราดูกัน เลเวลสามกันดีกว่านะฮะ แบบมันๆ หูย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  เฮ้ย มันเริ่ม มันเริ่มมาเร็วขึ้นแล้วครับ เอ่อ โอเค แดง ปึ๊บ เขียว ไป โอเค แดง ต้องต้องยิงดักเลยนะ โอ้โอ้โอ้โหเกือบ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  เฮ้ยผิด แดงไปก่อนโอ้มันมันเร็วขึ้นว่ะ เออหยุดเวลานี้ไว้ อยากหยุดเวลานี้ไว้จริงๆ หยุดเวลาที่แม้จะไม่มีจริง อารมณ์ความรู้สึกทุกสิ่ง เออย้อนไปย้อนไปลูกย้อนไป ย้อนไปนะย้อนไป อันไหนมาก่อนได้ก่อนลูก โอเค อันนั้นไปโอเค ปึ๊บ น้ำเงินโอเคเขียวปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เขียวก่อน ลงไปเขียวปึ๊บ แดง ตัดเขียว ตัดแดง โอ้ holy shit holy shit มันใกล้แล้วทุกคน อืม โอเคเหลืองไปก่อน โอ้โหแล้วยัง สึกยิงผิดด้วยเอาเอาละเอาละ เออนี่แหละ อืม เฮ้ยเราจะรอดไหมเนี่ยเราจะรอดไหม เราจะรอดไหม เราจะรอดไหม เราจะรอดหรือไม่ เราจะรอดหรือไม่เราจะรอดหรือไม่ เราจะรอดหรือไม่ ยิงอันที่มันได้ก่อนโอเค ย้อนไปย้อนไปย้อนไป สวย โอเค โอ้ย เกือบแล้ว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  ยิงไว้ลูก ปึ๊บโอเค ไหนอุ้ยอืมอันไหนแดงได้แดงนะฮะ ไหนแดงได้แดงนะครับปึ๊บ แดงโอเค เขียวไปบึ้ม นี่เหลือง แดง โอ้โหแล้วมัน มันรีผู้ชมมันรีมันรี ไปบึ้มให้หมดทีเดียว สวย อู้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย สามสองมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มานี่อย่างแหลกเลยอะ มาครับเรามาด้วยความเกรี้ยวกราดนะครับ มา อันนี้พี่ไม่หมูนะไอ้น้อง โอ้ โอเค ไอเอ็กตาพงเอ็กตาพอยต์ไม่สนใจแล้วนะ ไปบึ้ม เขียว เหลืองไว้ก่อน เหลือง เขียว เหลือง แดง เหลือง โอ้ย อืม ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีความเร็วอะ บึ้มแล้วทีนึง โอ้อือหือ คือเกลียดตรงแบบจังหวะ คือมันมันต้องต่อเนื่องอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วแบบแม่ง แม่งแบบ ไหลพอดี จังหวะไหลอย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอ้เขียว ฟ้าไปก่อนเลยลูก โอ้โห อ่ะ บึ้มไป เขียว แดงนี่เหรอ เหลือง โอเคครับ โอ้โห เขียว แดง ฟ้า โอเค เหลืองไป เก็บนี้ก่อน เดี๋ยวนะ โอเค เขียว ฟ้า อือหือ โอเค เหลือง บึ้ม บึ้ม บึ้มไป เหลือง แดง ปึ๊บ โอเค เหลือง ทีนึง ไป บึ้มให้หมด ปึ๊บ ตุ้ม อินกา zuma โอเค สาม สามครับ โอ้มาเป็นเหลี่ยม ทรงเหลี่ยม โอ้ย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 โอ้ มาเลย มาเลย พี่พร้อม ไอ้หนู พี่พร้อม พี่พร้อม มา ปึ๊บ บึ้มไป เขียว ฟ้า เหลือง โอเค คูณนี้คูณสี่ โอ้ย โอ้อุตส่าห์ได้คูณสี่อันเนี่ย บึ้มแล้ว บึ้มแล้ว โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ บึ้มไป บึ้มไป ย้อน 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 เออ เขียว เขียว เหลือง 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 แดง โอเค ปึ๊บ โห เหลือง เหลืองอยู่ไหน เหลือง แดง เขียว ฟ้า โอเค โอ้ มันจะเริ่มแล้ว มันเริ่ม เริ่มเร็ว เริ่มเร็ว โอเค โอเค เคลียร์ เคลียร์สีก่อน ปึ๊บ แดง ปึ๊บ ฟ้า เหลือง อืม โอ้โห เมื่อกี้กำลังจะได้ที่ เออ นั่นแหละ โอเคครับ เคลียร์แดง เคลียร์แดง เหลือง โอเค เคลียร์ ไหนเคลียร์ได้ต้องรีบเคลียร์ครับ ปึ๊บ เหลือง เขียว ฟ้า เหลือง เออ สวยงาม ปึ๊บ ไปลูก เหลือง แดง เฮ้ย ใจเย็นนะ อย่าเร็วสิลูก อย่าเร็วได้ไหม อย่าเร็ว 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 ปึ๊บ บึ้ม บึ้ม โอเค สามสี่ครับ โอ้โห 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 มึนนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทางอยู่ไหนวะเนี่ย ทางแม่งอยู่ไหนวะ ช่วยด้วย คนช่วยผมด้วยตอนนี้ มึนมาก โอ้ย จะตายบอ อือหือ แล้วคือพอมันสลับขั้นกันแล้วพอมันมาอยู่อย่างเงี้ยนะ มันแบบ มีความเนียน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ ปลาย ปลายมาอยู่นู่นครับ อยู่นู่น อยู่นู่น โอเค ย้อนก่อน ย้อนก่อน อือหือ โอเค เราต้องยิง ยิงเพื่อให้มันติด ติดคู่ไปก่อน โอเค อืม เมื่อกี้แม่งลอยปลิวไปเลย ทุกคนช่วยด้วย Holy shit Holy shit ถูกไหมเนี่ย มันคือตรงนี้ใช่ไหม กำลังมาแล้วทุกคน โอ้โห โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ขึ้นก่อน โอเค เขียว โอ้ เขียวจัดการ อืมใจเต้นตุบๆใจเต้นตุบๆใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะทุกคนใจเย็นโอ้โหไม่อ่าโอ้โหวิถีชีวิตอะเล่นใหม่เหรอ <laughs> งั้นแปลว่าขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เป็นเกมอ่าเรียกว่าเป็นเกมเก่าที่แบบสนุกดีนะมันๆดีแต่ว่าหลังๆมันชักจะเริ่มเร็วเริ่มยากขึ้นนะผมต้องกะจังหวะดีๆเนาะนะผมก็ลงประมาณนี้แล้วกันลองคอมเมนต์กันดูครับว่าใครเคยเล่นถึงประมาณไหนเนาะหรือถ้าใครอยากให้เล่นต่อสามารถเมนได้นะแต่โดยส่วนตัวอาจจะไม่ได้เล่นต่อแล้วคือมาเล่นให้ดูว่าเอ้ยรูปแบบแบบนี้นะนะครับแต่ถ้ามีคนอยากให้เล่นเยอะๆก็อาจจะเล่นต่อนะครับผมโอเควันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ